สารคามครับ
สารคามบ้านใด
เพื่อนน่าเกลียด
นาเชือกบ่อันนี้เด้
สารคามครับ
บ้านใด
ยางศรีสุราษฎร์
เอาหูจักกันบ่นี่
ครับ หูคุณหูกันมาสมัครเลยล่ะ
แม่นบ่
แค่ไปเดียวกันก็ไปทุนที่ไปก่อนแล้ว
<laughs> อันนี้เด้อยู่จังหวัดใด
โคราชครับ
โคราชบ้านใดโคราช
รถแดงครับ
อ๋ออันนี้เด้
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูบ้านใด
บ้านโนนอุดมครับ
โอเคอันนี้เด้
มาแตะมองเดียวกันแล้วครับ
มาแต่มองเดียวกันโอ้ดีใจบ่
โอ้ก็ให้แน่อยู่
กับใครแน่ อ่าอันนี้ได้มาแต่จังหวัดใด
โคไทยครับ
สุโขทัย โอเคถ่ายรูปแล้ว อันนี้ล่ะจังหวัดอะไร
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นบ้านหยัง
บ้านแฮดครับ
บ้านแฮด อันนี้ได้จังหวัดอะไร
หนองคายครับ
อำเภอ
รัตนะครับ
อ๋อ อันนี้เลย
หนองคายจ้ะ
หนองคายเนาะบ้านใด
อำเภอรัตนะค่ะ
อ๋ออันพญานาคโอ้บ่แม่นพญานาคอันบังไฟคือหลายๆนะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เด็จังหวัดอะไร
อุดรครับ
บ้านใด
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพนเดี๋ยวถ้าพี่ถ่ายรูปได้หันหน้ามา โอเคเดี๋ยวรอรออีกสองคน สีส้มนั่งลงเด้อ สีส้มรอสุดก็เลยได้อยู่ข้างหน้าโอเล เอานางรอนางรอ แล้วก็สีม่วงขยับเข้ามาเออเดี๋ยวพี่สีถ่ายรูป อันนี้ได้มาแต่จังหวัดใดเนี่ย
สกลนครครับ
บ่อำเภอไหน
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองดีใจไหมจะได้บินแล้ว
ดีใจ
ดีใจมีใครเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจไม่บินมีไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนแล้ว มีใครเคยไปไต้หวันไหม อ๋อเคยไปอยู่เออ เขาไปงานเก็บหมากด้วยนะไปซื้อหมากน้ำเขา เอาโอเคครบแล้วเนาะขยับมาอีกหน่อยมันไม่ตรงกลาง มาขอใบอันนี้ อันนี้อยู่มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
สกลนครครับ
สกลเนาะโอเคมาขยับมาอีกเด้โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายรูป เอกสารที่แจกให้นี่ที่สองสองชุด ชุดหนึ่งที่ไปแบบนี้นะ ทางดึงออกว่าทางดึงออกอันนี้เอกสารคือเอาไปในจ้างเอกสารให้ในจ้างของ เอาเห็นเนาะแล้วก็อันนี้ว่าอันนี้สามารถแก้ได้เพราะว่าเป็นเข้า ไม่มีเรื่องเนาะ หามเป็นหายเวลาเขาไปไต้หวันเขาหามเป็นหายเด้อ จะมีใบ เอาไปใบของ อันนี้เป็นหายเก็บกระเป๋าไว้เด้อ มันจะมีคนเวลาเขาเขากลับมาเมืองไทย เขาจะกลับมา แล้วก็ ที่อยู่ถ้าคือว่าไปข้อมูลมันจะฟ้องเขตไหนอ่านภาษาอังกฤษออก ไม่ดีถ้าไม่รู้ว่าจะฟ้องเขตไหนอ่านภาษาอังกฤษ แล้วก็ แล้วมันจะมีพาสปอร์ตเกิดว่าแม่ของเจ้าของก่อนพาสปอร์ตแล้วก็จะมีใบฉีดวัคซีนยืนยันว่าทุกคนฉีดแล้วเห็นว่าฉีดแล้ว บางที่ของมอบไต้หวันจะถามเนาะ แล้วก็ข้อสำคัญเนาะพอเขาห้องกักตัวแล้ว เอ่อมันจะเป็นที่ผู้นี้ฝากเอกสารให้ผู้นี้พอหมดห้องกักตัวแล้วพอห้องแล้วก็เอิ้นกันออกมาแบบนี้ก็ได้เด้อ เออห้ามออกจากห้องเลยเอาไปอยู่ในห้องเอาไปอยู่ในห้องกักตัวเสร็จแล้วคือห้ามออกจนกว่าเขาจะบอกให้ออกแล้วก็เอ่อเมจิกที่ได้ซื้อมาให้เขียนใส่ในไอ้ ไปไปให้เขียนใส่ในไอ้ เดี๋ยวคุณจะก่อน เอ่อ เอ ที เค แม่นบ่เขาเจ้าอธิบายไป มีคนอธิบายบ่ เรียบร้อยแล้วเนาะอันนั้นอันนั้นก็เขียนเขียนตามวันที่เด้อแต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าออกจากห้องกักตัวถ้าสมมุติว่าไปฮอดไต้หวันผู้ใดใช้โทรศัพท์ที่ผูกโบแด้ มีบ่เข้าใจคำว่าผูกโบบ่ สมมุติว่าไปซื้อโทรศัพท์ผูกโบเออแล้วไปจ่ายรายแบบนั้นน่ะไปฮอดไต้หวันติดต่อมอใส่บ่ได้เด้อ อ่าแล้วก็ไปที่นี่อันนี้เป็นเอกสารที่คือว่าเนาะคนที่ใส่เสื้อสีม่วงมันสิมีกระเป๋าอยู่ข้างในเพิ่นเด้อโทษเด้อ มันสิมีอันนี้อยู่ข้างในสามารถเอาใส่จังซี่ได้ อ่าแต่ว่าเสื้อสีส้มนี่บ่มีกำลังผลิตอยู่ใจเย็น <laughs> ก็เอาใส่ เออเอาเก็บไว้อันเวลาอันฮอดไต้หวันแล้วสิมีคนมารับ อันแล้วแล้วเอากระเป๋า สิให้เอากระเป๋าเข้าไปแล้วเด้อ เก็บเลยเอาเก็บใส่ในกระเป๋า เอกสารส่วนตัวให้ถือให้ถือเด้อเออให้ถือเอา อันนี้ซื้อหยังเกาะ
บัณฑิตครับ
บัณฑิตดวงมาลาเธอเป็นอีหยังกันกับอันนั้น
โอ้ย
นักร้องหมอลำน่ะ
คนตั้งให้กันเลยเอาจังซี่เลย
<laughs> ซื้อหยังเกาะเงือดอกรักดวงมาลาเห็นไหมเป็นพี่น้องกันบ่
โอ้ครับ
บ่ เออเอาใส่ไว้ อะไร อะไรใจบ่
ดีใจครับ
ที่พี่รู้จักอิวได้จังไหน
ทางทางเพจครับ
ทางเฟซเฟซบุ๊กบ่บ่ย่านถึกหลอกบ่
บ่
บ่ไปยังคือบ่ย่าน
มั่นใจอยู่ เพราะไปหลายคลิปแล้ว
แม่นบ่
ครับผม
โอ้อันนี้ไปงานก่อสร้างแมันบ่ไป
ก็ศึกษาจากคนที่เขาไปแล้ว
อ๋อศึกษาแล้วอ๋อบ่ย่านแล้วแม่นบ่
คนที่เขาไปแล้วเขาก็มั่น ก็เลยมั่นใจก็เลยมาทางสายนี้
เออมั่นใจเนาะ
พอดียังมีหลายสายอยู่แต่ว่ามั่นใจสายนี้ก็เลยมาทางนี้
พุ่นแล้วอหย่างวะโชคดีเด้อพี่เด้อ
ครับผมครับ
รวยๆ มันๆ
ครับผม
อันนี้ไปงานไปงานเก็บหมากเนาะแม่นบ่
ครับ
เคยเคยเคยทำไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับผม
เออเก็บหมากมาฝากพี่เด้อ
ครับ
ดีใจบ่สิได้บินแล้ว
ดีใจค่ะ
ดีใจจ้าไปไปงานหยัง
เก็บหมากจ้ะ
เก็บหมากเนาะ
จ้า
ลองเบิ่งบ่เคยเฮ็ด
จ้า
เคยเคยไปไต้หวันแล้วแม่นบ่
บอบอเคยจ้ะ
อ๋อนี่ครั้งแรกอ๋อลองเบิ่งเด้อ
แม่นจ้ะ จ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาอันนี้เด้ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
ดีใจอยู่แต่ว่าของหลายๆเนาะเธอเธอคือของหลายแท้
ผมสิปรับเอเย่นอยู่ครับจากสามขวด
เอ๊ะ
ฝากบอกเราได้นะครับ
เออเออ
ค่าซื้อมาม่านี่สามขวดครับ
เอเย็นอยากกินมาม่า
อยากกินมาม่า
โอ้ยอันนี้ไปงานอย่างนี้
ไปโรงงานพลาสติกครับอยู่ทิ้งครับ
โอ้เออเอาเอาเอา อันนี้ซื้ออย่างก่อเอาอีกรอบนึง
สมศรีบัวสายครับ
สมศรีบัวสายมาแต่จังหวัดเลย
มาจากสารคามครับ
สารคามเนาะดีใจบ่พี่
อำเภอยางศรีสุราษฎร์ดีใจครับ
ดีใจเนาะสิได้บินแล้วแม่นบ่เวินแล้ว
ครั้งแรกครับ
<laughs> จ้างมาจ้างมา
สู้สู้สู้
สู้ๆอันนี้ได้ดีใจบ่ไอ้
ดีใจครับ
ดีใจหลายเนาะบ่มีหยังสิฝากหาลูกหาเมียบ่
ครับผม โอ้ คนโสดเนาะครับ
คนโสดวะบ่ <laughs>
ไม่หาข้างหน้าไม่หาข้างหน้า
โอ้ยคนโสดคนโสด วันนี้วันที่หนึ่งนะคะซื้อซื้อเลขตัวใดไอ้ซื้อเลขตัวใด
คือหนึ่งเจ็ดครับ
ซื้อหนึ่งเจ็ดบ่มันสิออกบ่ล่ะ
ครับ ออกอยู่ครับ
ออกอยู่ เอาอันนี้แล้วก่อนเดี๋ยวอิวสิถ่ายรูปให้เด้อบางคนเขาเจ้าสิถ่ายรูปกับยักษ์ เดี๋ยวถ่ายรูปให้อีกเด้อ ผู้บ่าวกินใส่กรอกเด้อพี่น้อง
เออเราคือบอกพี่น้อง
ไปโรงงานเดียวกันเบิดบ่นี่
ว่าครับ
คนละโรงงานเบิดเลยวะว่ายุ่มคือเป็นคนละใบคนละใบ เวลามาแจก
ผมไปอยั่วภาคกลาง
ไป
งานโถ
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดโรงงานนี่แหละครับ เงินก็ดีอยู่หรอก
เงินก็ดีอยู่เตี้ย
ครับ
ดีกว่าบ้านเฮาเนาะ
เดี๋ยวสมบัติสามสี่มัน
ปาดไปโรงงานอีหยังนี่
งานเกี่ยวผลิตครับ เกี่ยวสายไฟครับ
บอกเขาเอาคนอีกบอกในเด้อ
ครับผม
อยู่หนานโถมาติ
งานโถภาคกลาง
เอาทางซันเธอกับเอาบ่แม่นภาคใต้หวะ
อืมภาคกลางนั่นงานโถ
เอาแม่นบอกบอกเขาไม่แม่สันอันสองผัวเมียเก็บหมากคุณน่ะอยู่พุ่น
มันอยู่ภาคไหน
ไปบอกเขาว่าภาคใต้เขาอยู่หนานโถ
งานโถภาคกลางของผมนี่เหรอ
เอาแม่นซะบ่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาไม่ก่อน พี่ว่าแม่นอยู่ภาคใต้บ่แม่นตัวนี้โอ้ยอีหยังวะ
บ่งานโถภาคกลาง
เขาไปเก็บหมากสองผัวเมียน่ะ อืม
เดี๋ยวหมากัน
เก็บหมากอย่างเดียว อันนี้อยู่เขตใดนี่
ผมเหรอครับอยู่ไทเปครับ
อืม ไทเปบ่อยู่ในเมียง
อยู่ในเมี่ยงครับ
บ่
คนเมืองหลวงเนาะ
คนเมืองหลวง
เออคนเมืองหลวงอันนี้เด็กเขตใดเนี่ย จางหัวภาคกลาง แม่นอยู่ใกล้กันบ่แม่นบ่เออ
ที่กันครับ
ติดต่อกันไว้จนตัว
อันนี้ได้จงกันใกล้ๆกัน
อืมเออติดต่อกันไว้เอาเบอร์เอาไลน์กันไว้ ชวนกันเที่ยวแม่นบ่ มาแล้วมาแล้วดอกรักดวงมาละ อ่าโชคดีค่ะโชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับบ๊ายบายครับ
อ่าโชคดีค่ะโชคดี อ่าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ จ้า อ้าวโชคดีเด้อ จ้า เอาบ่เห็นผมมาสั่น <laughs> อ่าผู้สาวเก็บหมากผู้สาวเก็บหมาก อันบ่แม่นภาคใต้ภาคกลาง ภาคกลางอยู่กับคนนั่นเด้ออยู่กับคนแรกเออ ภาคกลางภาคกลางเอาโชคดีเด้อพี่มาพี่มาพี่
เดินทางปลอดภัยครับ
โชคดีเด้อรายงานข่าวในเด้อโอ้หลายๆเด้อมันมัน เอาได้บ่เนาะ ยกยกขึ้นก่อนเออ เอาดอกรักดวงมาลาโอ้ยบ่แม่นบัณฑิตดวงมาลา กินกินน้ำให้เบิดเด้อกินน้ำให้เบิดเด้อเออ เอาพอแล้ว